ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขธูปลาวพัฒนาของอ้วนน้อย งวดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางเลขธูปตำลาวงวดนี้ แปด สอง สี่ จับวิน แปดสอง สองสี่ และ แปดสี่ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อย บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ